สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมสวนเกษตรข้างรั้วนะคะ เป็นสวนเกษตรที่ใช้พื้นที่อย่างจำกัดได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ สังเกตดูต้นไม้แต่ละต้นนะคะ ก็จะปลูกไล่เรียงกันนะคะ ก็จะมีทุกๆอย่างอยู่ในสวนแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นการจัดระเบียบที่เรียบร้อยมากนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เกษตรข้างรั้วนะคะ ก็กำลังจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ สวัสดีค่ะกำลังทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีครับ วันนี้กำลังทำค้างองุ่นนะครับ ง่ายๆ สไตล์เกษตรข้างรั้วนะครับ แล้วก็เราก็จะปลูกองุ่นประมาณ สี่ห้า สายพันธุ์ที่เราเสียบยอดมาจากกรุงเทพนะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นค้างองุ่นใช่ไหมคะ
ครับเป็นค้างองุ่นเป็นแปลงทดลองของเรานะครับ ซึ่งเราฝังเสาแล้วก็ขึงด้วยลวดเบอร์สิบหกนะครับ วันนี้วันที่สามสิบธันวาคมนะเพิ่งเสร็จ
ใช้ใช้เป็นเสาปูนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เสาปูน
ใช้เป็นเสาปูนแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นลวดนะคะ
ลวดเบอร์สิบหกนะครับ สานแบบตารางนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นระยะเร่งด่วนนะครับ ที่เรามีระยะเวลาจำกัดในการที่จะมาบ้าน แล้วก็จะกลับไปทำงานที่กทม วัสดุที่หาได้ในพื้นที่ก็คือไม้ยูคาลิปตัสนะครับ แต่ปกติถ้าให้แข็งแรงจะต้องใช้เหล็กนะครับ เหล็กที่เสาปูนอันนี้แน่นอนแข็งแรง แต่วันนี้ด้วยระยะเวลาที่เราจำกัด เราจะต้องรีบเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้ไม้ยูคาลิปตัสก่อนนะครับ
ค่ะพอดีเห็นป้ายน่ารักน่ารักนะคะ
อันนี้เป็นช่องเกษตรข้างรั้วนะครับ อันนี้เป็นบ้านสวนตาแว ก็คือเจ้าของบ้านเจ้าของสวนที่นี่นะครับ คือชื่อว่าตาแวนะครับ
ก็คือคนที่ดูแลใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเจ้าของสวนดูแลทุกอย่างนะครับ เรามีหน้าที่ปลูกอย่างเดียวครับ เกษตรข้างรั้ว ดูนะครับ รั้วอยู่ตรงนู้นนะครับ ข้างรั้วของจริงนะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือจะปลูกชิดรั้วเลยนะคะเป็น
ใช่ครับห่างประมาณประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
รั้วบ้านนะคะประมาณหนึ่งเมตรนะคะจากบ้านข้างๆนะคะก็จะมีอยู่ต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นองุ่นใช่ไหมคะ
รั้วบ้านนะครับ คอนเซปต์ข้างรั้วนะครับ ใช่ครับ อันนี้เราจะปลูกประมาณสี่สายพันธุ์หกต้นนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์อนูต้านะครับ ก็จะมีอีกสายพันธุ์ตรงนี้ก็จะเป็นอากัสนะครับ
ก็คือจะเป็น
สายพันธุ์อากัส
ต้น องุ่นเสียบยอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเสียบยอดขยายพันธุ์จากบ้านสวนเกษตรข้างรั้วที่กรุงเทพนะครับ
อ๋อ
นำมาที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ ช่วงปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วทางนู้นก็จะเป็นสายพันธุ์ไซมัสนะครับ ไซมัสตรงนี้นะครับ แต่ยอดอาจจะไม่ไหม้นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนเดินทางมาอาจจะโดนลมนะครับ
อ๋อ
นี่มันจะติดผลมาด้วยเลยนะครับเนี่ย หลังจากที่เราเสียบยอดติดจะติดผลมาด้วยนะครับ
ติดดอกแล้วนะคะ
แต่ยอดนี้ไม่สวยนะครับ อาจจะดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะต้องตัดออกไหมนะครับ ด้านโน้นจะเป็นสายพันธุ์แลมโบ สามต้นนะครับแลมโบ
ก็คือโรงเรือนทั้งหมดนี่จะปลูกประมาณกี่ต้นคะ
ทั้งหมดหกต้นนะครับ เราฝังเสาไว้หกต้นนะครับแล้วก็จะปลูก
อ๋อ
เสาละหนึ่งต้นนะครับ ประมาณนี้ ด้านล่างนี้จะเป็นวัสดุปลูก ที่เราปรุงนะครับ โดยใช้วงบ่อ
สูตรดินปลูกก็คือมีอะไรบ้างนะคะ
ดินปลูกก็จะเป็นใบก้ามปูหมักแกลบหมัก แล้วก็เป็นขี้วัวเก่า นะครับ หรือปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ แล้วก็มีมะพร้าวสับด้วยนะครับ ปกติมะพร้าวสับจะต้องแช่น้ำนะครับ แต่ด้วยระยะเวลาเร่งด่วนนะครับ ของเราก็เลยผสมเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าด้านล่างเราไม่ได้ปิดก้นนะครับ น้ำก็ไหลผ่านได้เลย
สังเกตดูตรงนี้ก็คือใช้
ใช้ยางรถยนต์นะครับ ยางรถยนต์มาตัดแล้วก็กรีดแล้วกลับด้านยาง เพื่อเป็น
อ๋อ
วงบ่อยางนะครับ ยางรถยนต์ในการปลูก
อ๋อ
สังเกตว่าในสวนเราก็จะมีค่อนข้างหลายหลายอันนะครับ
เป็นการใช้วัสดุเหลือใช้ได้อย่าง
นะครับ
สวยงามนะคะ
สามารถไปที่ร้านเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับ ไปขอซื้อเขาได้นะครับ
อืม
หรือบางทีเขาอาจจะให้ฟรีนะครับ
นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นโรงเรือนองุ่นเล็กๆนะคะ แต่ว่าสวยงามนะคะ จัดได้สวยงามมากนะคะ
สวนองุ่น
ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับหน้าดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ เราก็ต้องมีกัน นี่ครับ ตรงไหนสูงนะครับ เราก็จะเกลี่ยพื้นที่นะครับ เกลี่ยพื้นที่มาแล้วก็ ทำให้สามารถที่จะเดินในนี้ได้นะครับ ความสูงของเราจะใช้ประมาณ เมตรห้าสิบเองนะครับ
ความสูงเมตรห้าสิบ
เนื่องจากว่า คนดูแล เป็นคนที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยให้ให้เป็นเมตรห้าสิบพอนะครับ ส่วนเราสูงกว่าก็เลยต้องก้มนิดนึงในการทำงานนะครับ
ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการปลูกองุ่นกันเลยนะคะ ว่าเกษตรข้างรั้วนะคะ จะปลูกแบบไหนนะคะ ในการปลูกต้นองุ่นเสียบยอดนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ต้นแรกเลยนะคะ ต้นแรกก็จะเป็น สายพันธุ์ สายพันธุ์อะไรคะต้นนี้
แต่พันธุ์แลมโบ
เป็นสายพันธุ์แรมโบ้นะคะ ยอดก็คือ พุ่งสวยนะคะ ยอดนี้นะคะ เป็น ต้นแรกของโรงเรือนนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกต้นองุ่นกันเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกต้นองุ่นกันนะครับ นี่สายพันธุ์เรมโบนะครับ ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปลูกลงไปใน วงบ่อยางที่เราเตรียมไว้นะครับ การปลูกนะครับ เดี๋ยวเราวางลงไปนะครับ ให้มันเสมอกับตัว ขอบของ ตัวถุงนะครับ แล้วก็ดินมากลบนะครับ กลบไว้เป็นเนินได้ เพราะว่าหน้าหน้าดินข้างบนเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เราปลูกมาใหม่เอ้ยปรุงมาใหม่นะครับ อันเนี้ย รากองุ่นจะหากินที่ผิวดินนะครับ ก็เลยไม่ต้องปลูกขุดลึกนะครับ แล้วก็เลยใช้วงบ่อยางในการปลูก
ค่ะ อ๋อก็คือไม่ต้องขุดใช่ไหมคะ เพราะว่าสังเกตดูนะคะที่ปลูกฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นวงบ่อนะคะ ที่มีความสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าต้นองุ่นก็จะใช้เป็น วงยางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรามาดูนะครับ วิธีถอดกันครับ ก็ถอดถุงนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับดูนะครับ ราก ระบบรากสวยๆนะครับ อันนี้เป็น องุ่นป่า นะครับ หนึ่งหกหนึ่งสามนะครับ ที่เราเสียบยอดไปนะครับ
สำหรับต้นพันธุ์องุ่นที่เอามาลงก็คือเสียบยอดเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เกษตรข้างรั้วขยายพันธุ์ เองจาก กรุงเทพนะครับ สวนที่กรุงเทพนะครับ แล้วเราก็จะมาปลูกที่ต่างจังหวัดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้
ก็จะวางแค่ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ครับ วางประมาณนี้ แล้วก็ ใช้วัสดุ นะ
เป็นการปลูกง่ายๆแบบนี้กันเลยนะคะ
กลบ กลบให้เสมอกับ ครับ กลบให้เสมอกับตัวถุงนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำนะครับ เดี๋ยว ดินก็จะทรุดลงไปอีกนิดนึง ก็จะพอดีกับขอบของวงบ่อยางนะครับ กดด้านรอบนิดนึงนะครับ กด รอบๆนิดนึง นะครับ แล้วก็เติมไปให้เต็ม นี่ครับ การปลูกก็จะเสร็จประมาณนี้ แต่ที่สำคัญนะครับ เราจะใช้ นี่ครับ เมื่อก่อนเรียกฟูรดานมาเชลนะครับ หรือผาขาบ อันนี้จะกันพวก ปลวกหรือมดหรือแมลงที่จะมาทำลายระบบรากนะครับ เราก็จะโปรยลงไปนะครับ
อ๋อต้องโรยด้วย
โปรยลงไป เพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่มีปลวกอยู่ใต้ดินนะ เพื่อไม่ให้มันรบกวนระบบรากขององุ่นเรานะครับ นะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรารดน้ำมันก็จะไป อยู่ด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะผูกกับไม้หลักที่เราตอกไว้นะครับ หลักนี้ครับ เพื่อที่จะให้ยอดต้นพันธุ์นะครับ ขึ้นมาถึงด้านบนนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาตัดยอดด้านบนเพื่อให้แตกนะครับ แตกเป็นกิ่งเคนไปนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเกษตรข้างรั้วนะคะที่ให้ความรู้ในการปลูกต้นองุ่นเสียบยอดนะคะ ซึ่งสังเกตดูนะคะก็จะเป็นค้างองุ่นหรือว่าโรงเรือนองุ่นที่น่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นค้างองุ่นทดลองนะคะ เนี่ยค่ะคือสวยงามมากเป็นการจัดเนื้อที่นะคะได้ เรียบร้อยมากนะคะในการปลูกต้นไม้นะคะ เป็นการบริหารจัดการเนื้อที่ได้ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ในคลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ